ปะทะกันประมาณครึ่งชั่วโมงพอเงียบสักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็คานมาที่ไพฑูรย์แล้วไปลากไพฑูรย์เข้ามา
พี่ไพฑูรย์เป็นไงบ้างพี่ตอนนั้น
ไพฑูรย์ตอนนั้นก็ยังพูดได้ ขอกินน้ำมันนุ่งเกงในตัวเดียวเพราะฝนมันตกเนี่ยผมก็เลยไปเอากางเกงผมมาขาสั้น
ครับ ครับ
เอาไปใส่ให้เขา
พี่ไพฑูรย์โดนเข้าไหน
โดนเข้า
สะโพก
สะโพกน่าจะตัดกระเพาะเยี่ยวตอนแรกหาแผลก็ไม่เจอมือคำไปคำมานิ้วเข้าไป
ฮะ
โอ้โห
พี่โทษนะ
ผมบอกอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวแม่งชาร์จลงมาตายหากันหมด
พอพี่ไพฑูรย์แกก็ไม่ไหวแกก็ร้องโอ้โหเสียงลุ
ตอนนั้น โอ้ยโอ้ยเลยอ่ะผมก็บอกอย่าร้องผมก็ตัดเถาวัลย์น่ะ
อืม
กัดไว้บอกกัดไว้นะน้อง
อืม
เดี๋ยว ผมก็เปลี่ยน กางเกงให้เอาเสื้อออกเอาเสื้อยืดผมให้
อืมอืม
ใส่เสร็จปุ๊บก็ไปดูเมือง ตรงนี้ขาด หลอดลมขาด
เออ
ตายคาที่เลย
อืม